เตรียมเฮียนอี
ซ้อมครับซ้อมครับพี่น้อง
เพราะพวกป่าไทยเมืองนอกเพิ่นสิกลับมา
โอเค ได้ข่าวจังใดเรื่องคนมาขอในขบวนแห่เทียนพี่จะเฝ้าบอกเด้อ
ไปเฝ้าไปเถอะครูเริ่มอยากเดอกบอลกับครูพละแล้วล่ะ
ทุกคนออกไปอย่างกระตือรือร้น
โอเค เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้างคะทุกคน เกิดยังเป็นแน่
ครูพละเป็นเกย์ค่ะ
ยังไม่มีเลยนะ
ยังยังไม่มีบท
ยังไม่มีบทออกรู้แล้ว
เออซุ่มซุ่มคู่กับเทยซุ่มนักเล่นกับเทยนี่หาเรื่องกับคู่พละเกิดเกิดปัญหาอะไรขึ้นเกิดปัญหาอะไรขึ้น
No, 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 no.
ปัญหาอะไรสำคัญที่สุดในซีนนี้
ไม่
ไม่มีนางรำไม่มีนางรำอีกกี่วันจะถึงขบวนแห่
ในเรื่องเป็นเกย์
เออสี่หามืออีกสี่หามือเด้อว่าสั่นเป็นกะเลยเห็นตั้งใดบัดนี้บ่มีนางรำเห็นตั้งใดบัดนี้
สิไปเอาผู้ชายมาเป็น
เออเอาซุ่มที่สร้างเป็นนางรำมาสั่นเออเขาเลยสิไปหาเนาะต่อไป องค์หนึ่งฉากสองก็เพลงของอาร์ตแล้วก็แม็กนะครับเอาเลย
แม็กเดินไปหยิบไม้กวาดกวาดพื้นทำความสะอาด
ลอดเป็นจังไดเนี่ย มาเป็นพานโล่งอัตราจ้างอยู่โรงเรียนนี่
โอเคครับครูแชมป์ไม่ได้เห็นอย่างไร ผมมีเวลากลางวัน
นอนกลาง
นอนกลางเว้น
ผมมีเวลานอนกลางเว้น ก็ได้ออกไปตึกแหย่ามใบายกับมัวหลายอยู่ครับ ถือว่าได้ซอยเหลือโรงเรียนน้
ดีแล้วล่ะ พอดีพานโล่งคนเก่าแล้วตาย เอออันแต่แปลกเด้ ตำแหน่งนี่น่ะผู้ใดมาเป็นกระต่ายเบิดทุกคน พ่อใหญ่มี่พ่อใหญ่มาตาสังบักเหล่ รถต่ำตายเบิดทุกคนเลย
บนเหีย
ไม่มันหาคนมาเฮ็ดงานนี่ยาก ดีเด้ได้โตมาสวย
ำเฮ้ยแม่นแล้วบ่เนาะ ให้ตัวกูมาบันนี่
บ่เป็นหยัง มันย้อนเขาเจ้ากินเหล้าเมายาซื่อๆดอก ได้เป็นไป ตัวบ่เป็นคนแบบนั้น ตัวก็สิบ่เป็นคนดอก
เสิร์ฟพี่น้องเบื้องนิดนึงครับ
อืมมันก็มี
ไปเจอกันครับ
ครับ